ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของลุงอึงนะคะลุงอึงงวดที่ผ่านมาฝันเกี่ยวรถกระบะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับงวดนี้ฝันต้องงวดนะคะฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์หายนะคะจะเป็นทะเบียนตัวใดเน้นให้ห้างเดียวนะคะจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ ลุงอึงสวัสดีค่ะมื้อนี้มาตามลุงอึง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เลขลุงอึงพี่น้องเอ้ยฝันไหม ฝันแม่นคักฝันว่า ขนของขึ้นเต็มรถไปเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องอยู่เคียนลำเปล่าเบิ่งเด้อพี่น้องเลขรถเพิ่น1466เฮาก็ตัดให้144666เลขออก41บน46ล่าง สุดยอดอีหลีทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่าง
อันผู้ฝันนี่ได้หลายปานใดนอ
ฝันถือบ่เนาะแต่
ถึงหน่อยๆบ่มี <laughs> ประมาณซื้อ
FC คอมเมนต์มาลุงอึง
ครับ
ไม่แม่นนานแล้วก็เลยดูเฉยๆไม่กล้าลงทุนพะนะ
อืม
<laughs> ก็มี FC เพิ่นโอนมารวมทำบุญกับลุงอึงมาซอยคากับเขา
มันหัก ครับ
FC ไม่ประสงค์ออกนามอยู่ชัยภูมิฝากให้ลุงอึงค่ากับข้าว300 บาทนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ถ้ามีผู้ใดโอนมาอีกหนูจังจะมามอบให้แล้วก็จะมาตามแนวทางของลุงอึง ได้ยินข่าวว่าฝันต่องวดแล่นลอยมาเลยเนี่ยเฮียแตกเฮียแตก
อืม
กันแล้วเป็นบ่ต้องหมด
ฝันแล้วครับ
โอ้
ฝันในไหนลุงคือว่าเป็นแต่ดีใจแท้
อ่า แม่นตัว
เอายับเข้ากันกัน
ฝันต้องงวดว่า
ขันแม่นตะเกาลุงแม่นขนาดเด้
บัดนี้สิเป็นมอไซค์เด้
วันนี้เป็นมอไซค์บ่จ้ะ
เออไม่ใช่
อืม
ฝันว่าไปใส่ลุง
ฝัน ฝันว่ามอไซค์ไปจอดไว้เขาลากเอาไหม มาเบิง
เขารักมอไซค์
ลากมอไซค์
มอไซค์ยิงเงี้ยนตีเรื่องไป
แม่นคันนั่นแหละ
โอ้
มันสิเหลือเป็นเลขทะเบียนตัว
จ้ะ
เขาเรียกทะเบียนรถแล้วเนาะ
มอไซค์ซาเล้งหรือมอไซค์ไหนลุง
ทะเบียน บ่มอไซค์นี่บ่แม่นซาเล้ง
มอไซค์ธรรมดา
ซาเล้งออกแล้วเมื่อวานนี่เด้
อืม
เอ้า
6446ออกนำกันเลย
หมู่บ้านออกทั้งซาเล้งออกทั้งรถกระบะ
แม่น 6446
ฟา ด
แสดงว่าเรียกเขาเลยเนาะ
หนูก็ได้เขียนซื้อกันเด้
เลขเขา
อืมเนาะ
อค่ะ
เลยพองวดก่อนผมบ่ได้ตามเนาะ
อืม
อยากให้เป็นคือปี 64มาลุงถือ9งวด10งวดซ้อนไหมอยากให้เป็นก้องซ้อนมา
แปดก็ แม่น 11งวดผู้ได้ปี
บ่แน่นี่ก็เริ่มอันนี้ก็
ปี 64 11งวดซ้อนเนาะ
งวดนี้ก็สิเป็นเรื่องงวด
แม่น
หนูเอาลงงวดเดียว14น่ะเนาะที่ FC
แม่นเดี๋ยว
อันหูจักลุงก็ย้อนงวด 14นั่นน่ะงวดนี้งวดวันที่16สิงหา
ได้ยินข่าวบ่ฮู้จักเนาะ บ่ฮู้จักนนทยาบ่ฮู้จักช่วงนั้น
ประวัติศาสตร์เห็นบ่ประวัติศาสตร์เรา จ้ะ
ไป
ประวัติศาสตร์
ถ่าย
เสียดาย
14
ที่บ้านทวีเขาเฮ็ดหยังกันเนาะเจ้าของบ่ฮู้จักว่าเขาลง YouTube เนาะ
จ้า
จ้ะ
ลงถ่ายคลิปเนาะ
หนูเปิดช่องไว้ไหม
แม่นเปิดช่องใหม่
ฝันว่าจังไดว้าวมาเนี่ย
ฝันว่า มอไซค์ไปจอดไว้ไปธุระกลับมามันหายไหม
จ้ะ
รถหาย
มอไซค์รถหาย มันเป็นทะเบียน3765
3765รถ
3765
ครับ
มอเตอร์ไซค์เนาะ
ครับ
3765อ้าวมานี่ตัดให้ มันบ่ได้ตัด3คู่ได้เลขบ่เบิ่นพี่น้องมันต้องเป็น4คู่ได้บ่เนี่ย
อืม
อันนี้เลขรถทะเบียนเต็ม เลขรถ
ฝันตรงงวดเลยแม่สิให้บ่
อืม
อ้าว
เดี๋ยวนึกโค้งสุดท้ายอีกเนาะจังมาว่า
มันเข่าแล้วอันมันสิเข่าติดติดเด้
เขา แม่นเขา10
จ้ะ
ออกมาแล้ววันนี้เนาะ
กว่างวดติดอ่ะ
อ่า อันนี้งวดแรกอันเริ่มเริ่มจากมือใหม่เลย
ตัดให้ 37 76แล้วก็75บ่ลุง
หกหาน้ำนี้
แล้วก็65
เออนี่แหละแค่นี้แหละ
สี่คู่แล้ว
ตัวมากเล่นนี่หกหานี่
อ๋อลุงเน้น6
มาหกห้าโอ้ไม่ต้อง
5 มาก 6 5
แม่น
ถามเลย
บ่ค่ะ
มาหกหาแหละ
ไม่ต้องถามบอกเลยไม่ต้อง
บอกโดยที่ไม่ต้อง
แม่น
อืม
ถาม
ซื้อลอตเตอรี่อยู่ลอตเตอรี่มาซื้อไว้อยู่
จ้ะ
เดี๋ยวก็มาเบิ่ง โค้งสุดท้าย
ฝัน
เกี่ยวรถคือเก่าเนาะแต่ว่านี่เป็นรถมอเตอร์ไซค์
อีกนะ ครับ ครับ เมื่อวานออกสองคันเลย
จ้ะ
หมู่บ้านออกทั้งรถใหญ่ทั้งรถมอไซค์ซาเล้ง
บอกจะเพ่นซื้อแม่กับผู้ซื้อเนาะ
สิเห็นบ่นอเดี๋ยวเด้อหนูขอเปิดแฟลชนะยาน FC บ่เห็นตัวเลข
ซื้อแต่ลอตเตอรี่แม่ 4114
ลุงอึงฝันต้องงวด ฝันว่ารถมอเตอร์ไซค์หายนะคะงวดที่ผ่านมานี่ฝันเกี่ยวรถใหญ่เข้าทั้งบนทั้งล่างรถกระบะงวดนี้ฝันว่ามอเตอร์ไซค์หายทะเบียนเต็มเต็ม3765นะคะเฮาตัดหาย37 75 76 65แต่ว่าส่วนโตลุงบอกว่ามัก65นะคะเน้น65หรือพ่อแม่พี่น้อง FC มักตัวใดก็เลือกเอานะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ถ้าเกิด FC โอนค่ากับข้าวมานนทิยาก็จังจะมามอบอีกเด้อค่ะนะคะตอนนี้มอบไปแค่ท่านเดียวนะคะ FC อยู่ชัยภูมิ300 บาทมอบไปแล้วนะคะ ผู้เพิ่นเคยมาห้องตะโกนบอก บ่มาอีกบ่ลุง
บ่มาเงียบเลย
บ่แม่นเพิ่นสิให้ฝันเกี่ยวรถคันนั้นคันนี้บ่ลุง
สิแม่นแหล้วจักแหละ เห็นน้ำเอานั้นมาปลูกว่าพอ
เอาหยัง
เอายังจ้ะ
อันนี้เอากันผีอยู่ทั้งหน้าบ้านไหม
อ๋อเพิ่นเลยบ่กล้ามา
โอ้
คนแรก
ยเพิ่นเลย
บ่
บอกกล้ามาไปเอาออกไปลุง
บ่กล้ามาคนทิ่มแม่ลุง
ไปเอาออกไป
แม่นแต่ก่อน
ไปเอาออก
เอามาแต่วัดบ่
บุแล้วเอามาแต่ผุนบ้านนะคำน้อยเขา
โอ้
จ้ะ
เอิ้นหยังต้นหยัง
ต้นที่ย่านบ่อยู่วัดก็มีดิ
อ้าว
หวานไฟบ่
หวานเป็นหวานเด้
วางไฟ
เป็นหวานไฟบ่
มันหวานใบใหญ่ๆดิ
ใบใหญ่คือกันเลยนี่ก็ได้
คือยังหวาน
แต่หันมาหรือบ่มีมาห้องบอกได้ไหม
คือหวานทากนี่ไหม
จ้ะจ้ะจ้ะ
แม่นหั่นน่ะ
เพิ่นก็ย้านนะเนาะ
ก็ย่าน
ย่านเลยบ่มา
ผู้ใดล่ะแนะนำให้ลุงเอามาปลูกไว้
บ่ได้แนะนำแม่บ้านเพิ่นออกมา
โอ้ยนะ
โอ้ยเนาะ
ว่าแต่วัดบ่เนาะ
จักเอามาได้ใส่เอา
อยู่หั่นก็เพิ่นบอกว่ามาปลูกนี่ว่าปลูกไว้อยู่นำหน้าบ้านก็มีดิ
แม่นเพิ่นว่าถึงหน้าบ้าน
จึงเป็นจังซั่นบ่นี่จึงมีผู้มาบอก
ผีก็มา
อืม
เพิ่นเลยเพิ่นเลยบ่มาให้โชคให้ลาภ
เป็นข่อยก็ค่อยเป็นข่อยข่อยออกแล้วข่อยนี่
แม่นแต่เก่าห้องบอกดีๆบ่
เลยเนาะ
อืมจ้ะ
เออ
มาว่าฮ้อนบอกฮ้อนน้ำนี่
บ่มาเลยบ่ลุงคนที่มาห้องบอก
แม่นเงียบ บ่มาเลย
ฝันหน่อยข้างเนาะ
ฝันซ้ำนี่ละ
ฝันยามใดบ่เคยได้10 นาทีจักเที่ยหนูต้องหาส่วนเว้านั่นเว้านี่จังโค้งขึ้นมาจังได้10 นาที
อืม แล้วก็ ยังมาก็นั่นอีกเด้อคงสุดท้ายอีกน้ำเนี่ย
โอ้ยพอเลขออกป้าลุงอึ่งทั้งบนทั้งล่างเลย
คงสุดท้ายมาอย่างที่เราแล้วเนาะ
ครับ
ผู้ลางคนว่าอันแอดเมื่อไหร่จะไปตาม ไอ้ลุงอึ่งไป
ทำงวดนั้นมาตามก็ถือ 89อีกได้นะ
ลุงอึ่งแม่นจริงๆเข้าทั้งบนทั้งล่างสั่น
อ๋อจ้ะ
งวดนั้นมาก็เขา89ได้นะ
เข้า
จ้ะ
ก่อนเนาะ
ให้แล้วมันบ่ออกออกมาทัดไป
บ่ได้มา แม่
งวด
เนาะลุงเนาะ
แม่น
ถัดไป
89
ลุงซื้อบักหลายเลยติดหนี้เขาบ่
จ้า
<laughs> มางวดสองบ่ได้นำเนาะ
คันแม่นเราสิบ่แม่นต่อๆจัก10งวดเด้อลุงเนาะ
คิดว่าซั่นละอายุ11 12งวดเนาะ
โอ
จัดไป้
ย
<laughs> จัดไปตัว
เคยเข้า มาเป็น10ๆกว่านี้เนาะ
11 12 งวด
10 12 งวดอ่ะเพิ่นเคยเข้า
12 งวด
งวดที่12หั่นเป็น14หั่นแหละ
14
14
FC ยังหูจักเนาะ
เออ 14ส่งถ่ายเนาะหน่อยนะ
แล้วก็บ่เข้าอีกแล้วลุงเนาะแล้วก็เงียบไปเนาะบ่เข้า
บ่เข้าเงียบไปโลด
ถ้าบุญมากก็เงียบมาเลย
โดนๆยังเข้าเนาะเข้าก็บ่
ก็เพราะถ้าว่าเขาเนี่ยบ่
แม่น
ก็ตามมันมาตลอดเนาะแต่ว่ามันก็
มาเข้า 89หั่นเด้งวดนั้นก็
เข้าก็ห่างๆเนาะลุงเนาะ
ห่างๆเว้นงวด
ห่างๆ
บ่คือช่วงนั้นเนาะช่วงนั้นต่อ
ช่วงนั้นติดติดติดเลยแม่ล่างบนก็คือเข้าเด้
บัดนี้คิดว่าสิเข้ามาเลยดอกเพราะว่า
แม่น
มันได้เข้าแล้วทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เข้ามาติดติดนะ
เป็ดนี้มิตรไม้อดีแล้ววันเอาไว้
ครับ
อันฝันเกี่ยวรถคัน กระบะแล้วงวดนี้ฝันเกี่ยวมอไซค์
แม่นมอไซค์
ถ้ามอไซค์ออกเมื่อสุคันแล้วไปฝันเกี่ยวรถเฮียหนูเนี่ยนะ
ฝันเอาแล้วฝันเอาก็ได้นะ
มันออกยากไว้รถเฮียหนูไหมอ้าวพ่อแม่พี่น้อง
ฝันเอา
FC สรุปว่าลุงอึงฝันต่องวดฝันว่ามอเตอร์ไซค์หายนะคะงวดที่ผ่านมาฝันเกี่ยวรถกระบะออกทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ฝันเกี่ยวมอเตอร์ไซค์หายทะเบียน3765นะคะเพิ่นบอกว่าตัดให้ทุกโตบ่ให้พลาด37 76 75ส่วนโตลุงอึงลุงอึงมัก65นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
6 5
เอา3โตบ่ได้ตัดให้พ่อแม่พี่น้อง FC ตัดเอาเองบ่ลุง
ตัดเอาเองตัดเอาเองก็ได้ตัว
ให้ ตัดเอาเองมันจะมี เดี๋ยวสิตัดให้อยู่
สามตัวก็มัก765นี่ละ
โอ้เจ็ดตัวตัวท้ายเลยเนาะ
แม่นเลี้ยงเลยไหมเนาะ
จัดไป
มันตัดได้คู่หน้าคู่หลังมันบ่แม่น้องระดา
เลี้ยงตัว เลี้ยงเอาตัว
จ้ะ ตัดข้างหน้ากับ37 376
376
7
376 2
6 5
ตัดจากสองชุดเนาะ
แม่นจ้ะ
376แล้วก็765
765
แม่นตัดสองชุด
จ้ะ
มีจำนี้เนาะแต่ว่าลุงมัก765บ่ค่ะ
แม่น
เน้น 765
ลุงมักคู่ท้ายบ่ได้มักคู่หน้า
แต่ว่ามักพ่อๆกันแล้ววะ
มันซ้ำกันอ่ะน้ำหนักเท่ากัน
เนาะ น่าจะสำคัญเลย
เอ้าตัดให้แล้วนะคะ3ตัวหน้า3ตัวหลัง765กับ376นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือพ่อแม่พี่น้อง FC อยากตัดเองก็แล้วแต่เด้อค่ะ บางครั้งเลข6กับเลข9คล้ายๆกันอาจจะเป็น795ก็ได้นะคะ ว่าอยากว่าหลายหลายโตนบ่ลุง
เนี่ย
<laughs> ลุงว่าแมนอย่าเว้าหลายมันสิหลายโต
เอาโค้งสุดท้ายกัน
แล้วโค้งสุดท้ายอีกนะคะ
รอโค้งสุดท้ายอีก
แต่ว่าเห็นบอกที่แรกนี่ว่ามา765นี่เนาะ
ครับ
ก็ที่เป็นเน้นตัวนี้เนาะ
ครับ
765ตัวสุดท้าย
ลุงว่ารอโค้งสุดท้ายอีกก็จังมาตามอีกนะคะ
ของเบอร์รถนะ
ช่วงนี้ได้รับงานใส่บ่
ยังไม่ได้เฮ็ดหยังครับฝนยังตกอยู่มีงานทางนอก
ฝนตกเฮ็ดงานบ่ได้นะคะ
มีแต่งานทางนอก ฝนตกคุมื้อแต่บ้านเฮาฝนดี
แม่นพายุเข้า
ทางบ้านเก่าฝนตกดีดีนครพนม
ขอบคุณลุงหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้
ครับให้ FC โชคมานำกันนะครับ
FC โชคดีนำนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถ้าผู้ใดร่วมทำบุญหนูก็จังจะมามอบอีกนะคะ เราจะมาตามโค้งสุดท้ายของลุงอึ่งนะคะ
น้องอันกลับเลยบ่
กับ